ถือเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่จะมีกัปตันอเมริกาเช่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่า Marvel จะโลดแล่นอยู่ในวงการมานานถึง แปดสิบ ปีแล้วสำหรับบทบาทนี้จะเปิดตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน Limited Series ชื่อว่า The United States of Captain America นะครับ ก็เป็นเหมือนกับตัว Steve Rogers เป็นตัวหลักเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเขาเนี่ยต้องออกตามหาเกราะที่ถูกขโมยไป แล้วก็จะไปเจอกัปตันอเมริกาคนต่างๆ ทั่วสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ โดยทางนั้นก็บอกแล้วนะครับว่าฮีโร่ที่จะเป็นกัปตันอเมริกาไม่ได้มีพลังวิเศษนะ แต่ว่าช่วยเหลือชุมชนของตัวเองก็คือสอดแทรกเกร็ดเหล่านี้เข้าไป
ค่ะ
โดยบทบาทที่จะมารับบทเป็นเกย์กัปตันอเมริกาคนแรกก็คือแอรอนฟิชเชอร์นะครับผม คาแรคเตอร์นี้ก็เป็นกระแสตามสังคมนะที่มีสิทธิเท่าเทียม แล้วก็ความหลากหลายทางเพศ โดยภาพที่สเกจนี้นะครับก็วาดโดยสตรีข้ามเพศด้วยเช่นกัน แล้วก็จะมีการเปิดตัวในเดือนมิถุนายน ซึ่งตรงกับเดือน Pride Month ของชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยครับ
ค่ะน่าสนใจนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ